สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Apinya Puengjinda section 6121 รหัสนักศึกษา 1540508291 ค่ะ วันนี้จะมาทำ Mind Map บทที่ 7 เรื่อง Product ผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยก็อยู่ใน 4P ซึ่งจะมี Product
แต่แล้ว
Price
หนูไม่ช่วยแม่เลยนะ
Place แล้วก็ Promotion Product Mix นะคะ ก็จะมีความกว้างค่ะ ซึ่งความกว้างในที่นี้หมายถึงจำนวนสายผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทำการเสนอขาย ต่อไปก็คือความลึกค่ะ ความลึกในที่นี้หมายถึงจำนวนรายการผลิตภัณฑ์ ที่เสนอขาย ต่อไปคือความยาว ความยาวคือจำนวนรายการผลิตภัณฑ์ทุกสาย ที่บริษัทมีอยู่ และสุดท้ายคือความสอดคล้อง ความสอดคล้องก็คือความสัมพันธ์กันระหว่างสายผลิตภัณฑ์ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบ ในที่แรกก็คือประโยชน์หลัก 2 คือ รูปร่าง รูปทรง แล้วก็ลักษณะ อย่างที่ 3 คือผลประโยชน์เพิ่มเติม และ 4 เสริม เพิ่ม แล้วก็ควบ ต่อไปการวางตำแหน่งหรือ positioning ก็คือ 1 ก็คือตำแหน่ง ในความคิดลูกค้า ต่อไปก็คือตำแหน่งที่แตกต่างจากคู่แข่ง และสุดท้ายก็คือการแบ่งประเภทนะคะ แบ่งได้ 3 อย่าง ก็คือ 1 การจับต้องได้ ซึ่งแบ่งเป็น มีตัวตนจับต้องได้ และ 2 คือไม่มีตัวตน อย่างที่ 2 อายุและความคงทน แบ่งเป็น สินค้าคงทน กับสินค้าไม่คงทน และอย่างสุดท้ายก็คือแบ่งตามวัตถุประสงค์ เพื่อธุรกิจ หรือใช้ในขั้นสุดท้าย ขอบคุณค่ะ